คุณรู้หรือไม่ว่าปี สองพันยี่สิบสาม หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินเฟ้อในบางประเทศพุ่งสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเวเนซุเอลา ค่าเงินในประเทศลดลงจนธนบัตรกลายเป็นเศษกระดาษ ใช้ชั่งกิโลขายแทนค่าอาหาร และในไนจีเรียมีประชาชนจำนวนมากเริ่มใช้ Bitcoin แทนเงินสด เพราะเงินที่ควรจะมั่นคงแต่จริงๆแล้วมันกำลังตายอย่างช้าๆ สมมุติว่าคุณเป็นคนขยันทำงานหนักมา สิบ ปี รู้จักเก็บออมเงินได้ หนึ่ง ล้านบาท แต่เงินเฟ้อปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้า ปี มูลค่าเงินของคุณจะเท่ากับ สี่แสนสี่หมื่น บาทในวันนั้น นั่นหมายความว่าคุณอาจต้องทำงานหนักขึ้นเพียง เพื่ออยู่ที่เดิมให้ได้ หรือแย่กว่านั้น คุณกำลังถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เงินคือพลังงานเศรษฐกิจ Michael Saylor เปรียบเทียบเงินเหมือนไขมันในร่างกาย คนเรากินอาหารเพื่อเก็บพลังงานไว้ใช้ในยามขาดแคลน เช่นเดียวกับการทำงานหาเงินเพื่อเก็บไว้ใช้ในอนาคต แต่ถ้าคุณไม่สามารถเก็บเงินไว้ให้มีมูลค่าเท่าเดิม คุณกำลังเป็นเบาหวานทางเศรษฐกิจ เมื่อเงินเฟ้อทำลายพลังงานทางเศรษฐกิจ ประเทศอย่างซิมบับเว เวเนซุเอลา หรือเยอรมนีในยุคเงินไวมา ต่างเคยประสบภาวะเงินเฟ้อ จนคนไม่สามารถใช้เงินเก็บซื้อของได้แล้วมันแย่แค่ไหน ก็ถึงขนาดที่ว่าถ้าคุณได้เงิน สามพันสามร้อย บาท หรือ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ในวันนี้ พอเวลา สาม เดือนผ่านไปซื้อข้าวได้ สี่ มื้อ ผ่านไปอีก สิบสอง เดือนซื้อได้แค่โซดา หนึ่ง ขวด ผ่านไป ยี่สิบสี่ เดือน ซื้ออะไรไม่ได้เลย นั่นแหละคือพลังงานทางเศรษฐกิจที่หายไป ถ้าเก็บเงินไม่ได้ เราก็แค่ต้องเสี่ยง ในระบบปัจจุบัน คนถูกบังคับให้เป็นนักพนันทางเศรษฐกิจ จะเก็บเงินไว้ธนาคารก็แค่ได้ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาสินค้าขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือคุณยิ่งเก็บคุณก็ยิ่งจน จะลงทุนก็ต้องลุ้นหุ้น เกมสต็อป หรือซื้ออสังหาริมทรัพย์ Airbnb ไม่น่าแปลกใจที่คนทั่วไปเริ่มหมดศรัทธาในระบบ Bitcoin คือพลังงานที่ไม่มีวันหาย Bitcoin คือระบบการเก็บเงินที่ไม่มีใครสามารถลดค่าได้ รัฐบาลจะมาพิมพ์เงินเพิ่มไม่ได้ ธนาคารกลางเข้ามาควบคุมไม่ได้ และที่สำคัญมันเป็นเหมือนทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ปีละ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เงินสดในธนาคารหดตัวลงทุกปี ตัวอย่างจาก MicroStrategy บริษัท MicroStrategy ของ Michael Saylor มีพนักงาน สองพัน คน สร้างรายได้ปีละ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท หรือราว เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ แต่เงินสดที่บริษัทถือไว้ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาท หรือราว ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ เงินสดนี้กลับถูกลดค่าลงปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือแปลว่าขาดทุนถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาททุกปี เท่ากับทำงานฟรี โอ้ my god ทางออกของพวกเขาคือ แปลงเงินทั้งหมดเป็น Bitcoin มันซะเลย ระบบเงินเฟ้อคือระบบที่ทำให้เสียเลือดอยู่ตลอดเวลา เซเลอร์เปรียบว่าเงินคือเลือดขององค์กร ถ้ารัฐบาลยังพิมพ์เงินแบบไม่มีลิมิต ก็เหมือนกับการเจาะเลือดคุณออกทุกสัปดาห์ เหมือนนักกีฬาที่เสียเลือดจะวิ่งแข่งไม่ไหว ก็เหมือนกับบริษัทที่เสียเงินทุกปี จะไม่มีวันชนะในโลกเศรษฐกิจนี้ ทางรอดเดียวคือเปลี่ยนเครื่องยนต์ ไม่ว่าคุณจะพายเรือแรงแค่ไหน ถ้ากระแสน้ำแรงกว่าคุณจะถอยหลัง วิธีเดียวที่จะรอดในโลกเงินเฟ้อ คือการยกใบเรือ และใบเรือที่ว่านั้นคือ Bitcoin Bitcoin ไม่ใช่แค่การลงทุน แต่มันคือระบบใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อเก็บพลังงานทางเศรษฐกิจให้มนุษย์ ในโลกที่รัฐบาลพิมพ์เงินไม่หยุด ในโลกที่คุณต้องกลายเป็นนักพนันเพื่อรักษาค่าเงิน Bitcoin อาจเป็นโอกาสเดียวที่คุณมีเพื่อเก็บความมั่งคั่งไว้ได้อย่างแท้จริง ขอบคุณที่ติดตาม stacksat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.